สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะ ขอเป็นพลังงานของทุกๆสถานะเลย ไม่ว่าจะเป็นคนโสด เพิ่งเลิก มีความสัมพันธ์ หรือมีความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ จะพูดถึงตัวคุณเป็นหลักก่อนเลยนะคะไพ่บอกว่า คุณน่าจะเชื่อในระดับหนึ่งแหละว่าความรักเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณพยายามเพื่อความรักมาโดยตลอดนะคะ อยากมีความรักที่เป็นรักแท้ รักใครสักคนที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาได้เต็มหัวใจที่คุณมี ความรักที่คุณรู้สึกว่าต่างรู้อกรู้ใจเข้าใจกัน แล้วก็โอบกอดกันในยามที่ทุกข์ยากลำบากหรือต้องการกำลังใจ แต่ความรักที่คุณเจอ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรักเขามากกว่าที่เขารักคุณ คุณพยายามในความสัมพันธ์มากกว่าที่เขาพยายาม คุณเข้าใจเขามากกว่าที่เขาเข้าใจคุณ หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ เชื่อว่าคุณจะพยายามในความสัมพันธ์ในลักษณะที่เครียดน้อยที่สุดน้อยใจน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามเก็บความรู้สึกเพราะกลัวว่าความสัมพันธ์มันจะมีปัญหา ดังนั้นนะคะ อาจจะส่งผลทำให้คุณรู้สึกว่ามีความรักก็เหมือนไม่มี มีคนรักก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียว บางครั้งก็อดคิดไม่ได้นะคะว่าความรักที่ได้รับ เวลาที่คนรักคุณปฏิบัติต่อคุณจะแรงต้นแล้วก็แผ่วไป คือแรกรักหอมหวานรุนแรง ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ แต่ตอนนี้ดูเย็นชาเหมือนไม่รักกัน แน่นอนนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในหลาย ๆ ครั้งที่คุณเจออาจจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงสเปคหรือทัศนคติหรืออุดมคติของคนรักหรือความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะมี ตอนนี้มองว่าไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าสมบูรณ์แบบได้ก็ดีนะคะ เน้นแค่ว่าถ้าไม่สมบูรณ์แบบไม่เป็นไร ไม่จำเป็น ขอแค่สม่ำเสมอรักกันแบบใสๆไม่ต้องลีลา ไม่ต้องแบบ ควบคุมกันและกันด้วยนะ ตอนนี้ คุณน่าจะอดคิดไม่ได้นะคะว่า หรือคุณจะต้องอยู่คนเดียว หรือว่า การอยู่คนเดียวน่าจะดีกว่าการมีความรัก รักตัวเองดีกว่ารักคนอื่น เพราะฉะนั้นขออนุญาตพูดตรงนี้นิดนึงนะคะว่าหน้าไพ่รวมมาทุกสถานะ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณโสดอยู่ หรือคุณมีคู่ แล้วก็พยายามพยุงความสัมพันธ์ หรือคุณมีคู่อยู่แล้วก็มีใครสักคนหนึ่งหอบรักมาให้ ถ้าคุณเป็นโสดนะ คุณเป็นโสดได้ อยู่ได้สบายๆแล้วมีความสุขแล้วก็สนุกกับชีวิตโสด จะเห็นข้อดีของการใช้ชีวิตแบบโสดๆด้วย อาจจะมีแค่บางครั้งค่ะที่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าตอนนี้ฉันมีความรักฉันจะเป็นยังไง ถ้าตอนนี้ฉันพยายามในความสัมพันธ์ต่อนี้ฉันจะเป็นยังไง คือมันจะมีคำถามให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าทุกคำถามของคุณน่ะมันจะได้ช้อยหรือคำตอบออกมา2ข้อก็คือสุขหรือทุกข์ แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่คุณใช้ชีวิตโสดอะคุณจะมีแค่คำตอบเดียวคือเป็นสุข และแน่นอนค่ะอย่างที่บอก ถ้ามีใครสักคนหอบรักมาให้คุณ ถ้าเขารุกคุณมากๆ หรือเขา ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจคนนี้น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะ มองว่าถ้าคุณหวั่นไหวแล้วคุณเครียด ความเครียดเนี่ยมันจะเกิดจาก ความรู้สึกกังวลนะคะ ว่าแบบเฮ้ยถ้าฉันโสดอยู่แล้วฉันไปรับรักเนี่ย ความสุขที่ฉันเคยมีตอนโสดอะค่ะ มันจะหายไปหรือเปล่า หรือถ้าคุณเคยมีความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วคุณมาเลือกคนใหม่เนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเหมือนเก่า ที่เคยเจอหรือที่เคยคบหรือเปล่า มันจะมีความเครียดแฝงอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตตอบเลยนะคะ หากคุณมาเจอคลิปนี้ในระยะ 3 เดือน ขอใช้คำว่า 3 เดือนแล้วกัน 3 เดือนหลังจากที่คุณเจอคลิป หรือในระหว่างที่คุณเจอคลิป หากคุณเป็นโสดแล้วก็มีใคร มาจีบคุณ หรือ คุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วพยายามพยุงความสัมพันธ์อยู่ หรือตัวคุณเองนะคะ มีทางเลือกมีตัวเลือก ไม่ว่าคุณจะเลือกรับรักคนใหม่ หรือ ไปต่อกับคนเก่า ความสัมพันธ์ที่ได้มันจะเป็นในรูปแบบเดิมหรือเหมือนเดิมที่คุณเคยเจอแล้วแหละ แต่ ความสัมพันธ์มันสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะไพ่ไกด์มาว่า เพียงแต่คุณจะ ต้องมีการปรับมุมมองตัวเองนิดนึง ก็คือคุณอย่าไปยึดติดหรือคาดหวังจากคนรักและความสัมพันธ์ ให้คิดแค่ว่า คุณมีดีคุณมีความสุขอยู่แล้ว ตัวเขาแค่มาเติมเต็มหรือมาเพิ่มเติมในส่วนที่คุณ ไม่มีหรือทำไม่ได้ เท่านั้นก็พอนะคะ เน้นแค่นี้นะ ว่าคุณทำไม่ได้ อารมณ์เหมือนแบบ เฮ้ย ฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้ว แต่การที่คุณเข้ามา มันอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง แค่นั้นเอง นะคะ ขออนุญาตเปรียบเทียบหรือยกตัวอย่างได้ไหมนะคะ หมออาจจะเป็นคนที่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบได้กับ ของกินได้เก่งนะฮะ <laughs> เปรียบนะคะว่าคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง หรือตัวคุณเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแหละถ้วยหนึ่งเนี่ย ซึ่งมันมีรสชาติอร่อย กลมกล่อมอยู่แล้ว คือไม่ต้องปรุงอะไรเลย นั่นก็คือความสุขที่คุณเกิดขึ้นจากการที่คุณรักตัวเอง ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าครองตัวโสดนะคะ ใช้คำว่าแค่คุณรักตัวเอง และคุณเลือกที่จะมอบความสุขให้กับตนเอง ไม่ไปคาดหวังหรือยึดติดจากคนรักหรือจากใครใดๆทั้งสิ้น ก็เหมือนกับคุณไม่ต้องปรุงอะค่ะ ก็คือ เฮ้ย คนรักเป็นน้ำปลาหรือเปล่า เป็นน้ำตาลหรือเปล่า เป็นพริกหรือเปล่า อะไรเงี้ย คือคุณไม่ต้องปรุงแล้ว เพราะคุณแบบเสร็จสรรพในตัว แต่ทีนี้จะเปรียบเทียบขยายกว้างขึ้นไปอีกนิดนึง เลือกกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่ง คุณจะเลือกอะไรถ้าคุณเลือกได้ นอกจากรสชาติอร่อยอยู่แล้ว บรรยากาศร้านควรจะดี คนรักคือบรรยากาศ ร่มรื่น เย็นสบาย นะคะ เจ้าของร้านพูดดี มีมนุษยสัมพันธ์ เปิดเพลงเพราะ เพลงถูกใจอย่างเงี้ย เปรียบเทียบ หรือคนรักของคุณอาจจะเปรียบเหมือนภาชนะในการใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ อาจจะทำให้แบบคุณรู้สึกว่ามันว้าวขึ้นสวยขึ้น นะคะ ก๋วยเตี๋ยวดูแบบ มุ้งมิ้งน่ารักอะน่ากินอะมากขึ้น หรืออาจจะทำให้การกินง่ายขึ้น เช่นถ้วยมันใหญ่นะคะ ก็เวลาที่เราแบบ จะตักหรือจะกินเนี่ย มันไม่เลอะเทอะไม่เปรอะเปื้อนอะไรเงี้ย ได้หมดนะคะ มันคือส่วนประกอบ คนรักเปรียบเสมือนส่วนประกอบ ให้คุณคิดแบบนี้ ถ้าหาก คนรักเป็นในทิศทางที่ตรงกันข้าม เช่น คุณเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอยู่แล้ว ถูกไหม แต่บรรยากาศในร้านไม่ดี เช่น เสียงดัง เหม็น ร้อน ภาชนะที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวมามันอาจชามเล็กมากหรือมันดูสกปรกเงี้ย เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกแบบ ก๋วยเตี๋ยววันนี้ไม่อร่อยเท่ากับที่คุณเคยกินหรือนะคะ เคยซื้อกิน ดังนั้นนะคะ ไม่ได้ กะเกณฑ์นะคะ แค่เป็นการ guideline ให้คุณเลือกเอา เวลาเรากินอะไรเรายังเลือก เลือกที่อร่อย เลือกที่ถูกใจ เลือกที่เรารู้สึกดี ความรักก็เช่นกันนะคะ เราเลือกเอา แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราโอเคกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอยู่แล้ว การกินคือการกินเพื่ออยู่ การมีคนรักก็คือ มีเพื่อสนับสนุนหรือส่งเสริมกันในบางด้าน ไม่จำเป็นต้องตอบโจทย์กันทุกอย่าง แล้วคุณอาจจะไม่ได้ยึดติดกับเขามากมายนัก ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขามากมายนัก แล้วความสัมพันธ์อาจจะเป็นเรื่องง่ายกับคุณ เพราะว่าตั้งแต่ต้นที่อ่านมาทั้งหมด สิ่งที่คุณเคยรู้สึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าเขารักคุณมาก หรือน้อยกว่าที่คุณรักเขา มันก็จะไม่มี ความคิดที่เคยถามว่าคุณพยายามมากกว่าที่เขาพยายามหรือเปล่า มันก็จะไม่เกิดขึ้น ความคิดพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นความคิดที่ทำให้คุณเครียดและน้อยใจ ผิดหวัง และคาดหวัง อยากได้ ฉันรู้สึกว่าฉันได้น้อย ฉันก็อยากได้มาก ถ้าตัดพลังงานพวกนี้ไป เชื่อว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันจะประสบความสำเร็จในตัวของมันเองนะคะ ด้วยความสัมพันธ์ทั้งหมดไม่ต้องพยายามด้วย เพราะว่ามันจะไหลไปตามธรรมชาติ คุณมีความสุขและความสุขที่คุณได้รับและเกิดขึ้นมันเปล่งประกายแล้วมันเป็นออร่าที่มันจะแผ่ไปถึงคนรักและทำให้ความสัมพันธ์มันดี ในรูปแบบของมันเองค่ะ